กำเนิดปีศาจอเล็กครีวิวนะครับแชมป์โลกในเวิลด์กรังปรีนะครับในคลาส 500 cc นะครับในปี 1999 ออกมาการันตีนะครับว่า The Beast อย่างอีเน่บาสตินีนะครับพระรองจากดูคาติเกรซินีคือนักแข่งโนหนึ่งนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับในยุคของปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้นะครับอเล็กครีวิวนั้นหันไปรับบท commentator นะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับบาสตินีนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในซีซั่น 2022 นั้นเขาใช้รถ GP 21 นะครับซึ่งเป็นรถที่กูรูหลาย ๆ ท่านนะครับการันตีเอาไว้นะครับว่าเป็นรถที่นิ่งและสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับกับการแข่งขันในซีซั่น 2022 นี้ และบาสตินีนะครับสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งแล้วนะครับกับการแข่งขันในซีซั่น 2022 นี้นะครับจะเรียกว่าเป็นการเปิดเส้นทางกับการลุ้นแชมป์โลกในซีซั่น 2022 นี้และอาจจะเป็นนักแข่งที่พาดูคาตินั้นไปคว้าแชมป์โลกมาได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะหลังจากที่เคซี่สโตเนอร์นั้นพาดูคาติไปคว้าแชมป์โลกมาแล้วนะครับ1ครั้งและเป็นครั้งเดียวของดูคาติอีกด้วยนะครับอเล็กครีวิวนั้นยังมีความเชื่อว่า The Beast หรือว่าอีนี่บาสตินีนะครับเป็นนักแข่งที่ครบเครื่องและยังถึงพริกถึงขิงครับและถ้าหากว่าดูภาพรวมแล้วนะครับอเล็กครีวิวนั้นยังเชื่อว่าบาสตินีหรือว่า The Beast นั้นนะครับจะเป็นนักแข่งที่แกร่งที่สุดอีกด้วยนะครับในชั้น premier class ทั้งหมดโดยเฉพาะเลยนะครับเมื่อเทียบกับนักแข่งคนอื่นๆนะครับในสังกัดของดูคาติทั้งหมดนอกจากนี้นะครับอเล็กครีวิวนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าอีเน่บาสตินีนั้นสามารถบริหารเกมหรือว่ามีการวางแผนที่ดีมากๆเลยนะครับกับการแข่งขันที่เลอมังหรือว่าที่ประเทศฝรั่งเศส และอีเน่บาสตินีนะครับยังรู้จักการบริหารหรือว่าการวางแผนนะครับตั้งแต่ต้นเกมนะครับจนไปถึงการจบเกมได้อย่างสวยงามเลยนะครับและตอนที่บาสตินีนะครับสามารถขึ้นไปเป็นผู้นำในการแข่งขันได้นั้นเป็นการการันตีแล้วว่าเขาสามารถไล่เก็บอันดับของนักแข่งทีมโรงงานได้อย่างแจ็คมิลเลอร์และเปโก้บัญญายาและบาสตินีสามารถทำให้ทุกคนเห็นได้แล้วนะครับว่าเขาสามารถนำนักแข่งทีมโรงงานและสามารถเก็บอันดับของนักแข่งทีมโรงงานได้ และทำให้นักแข่งทีมโรงงานนั้นกลายเป็นผู้ตามนักแข่งทีมรอง หลังจากนั้นบาสตินีก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเพียงแค่พยายามยืนระยะเวลาต่อรอบให้ได้นะครับจนนักแข่งทีมโรงงานนั้นพลาดล้มไปเอง และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับนักแข่งทีมโรงงานนั้นพยายามที่จะทวงอันดับกลับมาคืน และทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับจากการถ่ายทอดสดว่าอีนี่บาสตินีนั้นแกร่งมากแค่ไหน และเปโก้บัญญานั้นก็พ่ายให้กับความกดดันของตัวเขาเอง เรียกว่าบาสตินีนั้นเตรียมแผนมาอย่างดีเปโก้บัญญานั้นมี pole position อยู่ในมือ และเปโก้บัญญานั้นมีชัยชนะที่สมบูรณ์แบบได้ ถ้าหากว่าไม่มีความผิดพลาด แต่สำหรับการแข่งขันจริงๆ เขากลับเจอเซอร์ไพรส์จากอีนี่บาสตินีผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวเขา ความสำเร็จของบาสตินีกับการแข่งขันที่เลอมังนั้นมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ มันคือการวางแผนหรือว่าการบริหารเกมตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมนะครับได้อย่างสวยงาม และการใช้รถแข่งที่ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นรถแข่งที่นิ่งที่สุดนะครับให้คุ้มค่าและให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดหรือว่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับการแข่งขันที่เลอมังมันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอีนี่บาสตินีนะครับอ่านเกมได้อย่างขาดลอย และการเก็บยางเอาไว้บู๊ท้ายเกมนั้นก็คือ keyword สำคัญนะครับกับชัยชนะครั้งนี้ของอีนี่บาสตินีเช่นกัน และด้วยรถที่ลงตัวนิ่งแล้วนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับสมบูรณ์แบบยิ่งกว่า GP 22 ซะอีกนะครับ GP 21 นั้นมีความนิ่งมากๆนะครับแล้วก็มีความใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากๆ สามารถวิ่งในโค้งได้ดีนะครับแล้วก็สามารถเป็นรถแข่งที่ดีได้นะครับจะเรียกว่ามีความลงตัวสุดๆเลยนะครับกับอีเน่บาสตินีนี่นะครับและอเล็กครีวิวนะครับยังคิดว่าอีเน่บาสตินีนะครับตอนนี้คือนักแข่งที่แกร่งที่สุดนะครับในคลาส MotoGP ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ